สวัสดีจ้าทุกๆคน เช้านี้ก็หนาวพอสมควร ดูเอาละกันจ้า-1ไปดูที่สระหลังบ้านสักหน่อย โอ้เป็นน้ำแข็งเลยจ้า เดี๋ยวจะลองเอาลูกปิงปองโยนลงไป ดูซิว่าน้ำแข็งเขาจะหนาแค่ไหน โอ้เด้งได้แสดงว่าหนาอยู่จ้า พอตอนเที่ยงก็มาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะใกล้บ้านจ้า รู้สึกว่าหมอกจะหนามาก ความหนาวก็ยังคงอยู่จ้า แย่แล้วพ่อแม่พี่น้องจ๋า น้ำท่วมสะพาน แล้วเขาจะเดินผ่านได้ยังไงเนี่ย โอ้ยหนอ โอ้หนอ โอ้หนอ อ๋อแล้วจะไปยังไงเนี่ย สองคนผัวเมียเขากลับไปแล้ว เขาไม่สู้จ้ะ โอ้ย แล้วค่อยจะสู้ไหมเนี่ย โอ้นอ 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 ขั้วนอ แกล้งนอ โอ้โอ้ย ขี้โคลนมาก โอ้ย my god ขี้โคลนมากเลยจ้ะ โอ้ย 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 พี่น้องจ๋า โอ้ย โอ้ย ค่อยขอตัวลาก่อนเด้อ ค่อยบอกไปดอก โอ้ย โอ้ย กลับจ้ะ กลับ